สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหริตวาครั้นทรงนำมาแล้วอาตีตังซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วอิมังนี้ อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งพระธรรม อาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า โยปุคโลอันว่าบุคคลใดทุสติย่อมประทุษร้ายนรสะต่อนระ อาปาทุทัสสะผู้ไม่ประทุษร้ายแล้วสุทัสสะผู้หมดจดแล้ว โปสัสสะผู้อันบุคคลพึงเลี้ยงดูอนังคณสะผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน ปาปังอันว่าบาปปัจเจติย่อมกลับมาตังเอวะปุคลังสู่บุคคลนั้นนั่นเทียวพาลังผู้เป็นพาล สุขุโม ระโชปฏิวาตังขิดโดปัจเจนโตอิวะนะครับขึ้นปัจเจนโต นะอิวะนะครับ อิวะก็คือวะตัวนี้เนี่ยนะครับ นะปัจเจนโตอิวะ เพียงดังอันว่าธุลีอันละเอียดอันอันบุคคลซัดไปแล้วสู่ที่ทวนแก่ลมกลับมาอยู่สู่บุคคลนั้น นะครับตังปุคลังปัจเจนโตอิวะนะขึ้นตังปุคลังมาด้วยนะครับ เพียงดังอันว่าธุลีอันละเอียดอันอันบุคคลซัดไปแล้วสู่ที่ทวนแก่ลมกลับมาอยู่สู่บุคคลนั้นอิติดังนี้ ปัจเจติในในอรรถกถาท่านก็แก้เป็นปฏิกับเอติเนี่ยนะครับนะกลับมาอยู่ ทีนี้เราก็มาแปลแก้อัตต่อไป อาโถอันว่าอัตว่า อาปาทุทัสสะผู้ไม่ประทุษร้ายแล้วอัตโนวาต่อตนหรือสัพพสัตตานังวาหรือว่าต่อสัตว์ทั้งปวงทั้งหลาย อิติดังนี้ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าอปทุทัสสะดังนี้ อาโถอันว่าอัตว่าสัตตสะต่อสัตว์อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่านรัสสะดังนี้ อาโถอันว่าอัตว่าอปรัชติย่อมผิดอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าทุสติดังนี้ อาโถอันว่าอัตว่านิรปราทัสสะเอวะผู้มีความผิดออกแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าสุดสุทธสะดังนี้ อิทังปีวจนังอันว่าคำแม้นี้ว่าโปสัสสะดังนี้ อปเรนะอาการเรนะสตาทิวจนังเอวะเป็นชื่อของสัตว์โดยอาการอื่นอีกนั่นเทียวโหติย่อมเป็น อาโถอันว่าอัตว่านิกิเลสสะผู้มีกิเลสออกแล้วอิติดังนี้ปัทสะแห่งบทว่าอนังคณสะดังนี้ อาโถอันว่าอัตว่าปฏิเอติย่อมกลับมาอิติดังนี้ปัทสะแห่งบทว่าปัจเจติดังนี้ อาโถอันว่าอัตว่า ระโชอันว่าธุลีสุคุโมอันละเอียด แล้วก็รวบมาด้วยอำนาจวิเศษณะและก็เนื้อความนะครับ เอเกนะปุริเสนะปฏิวาเตทิตังปหาริตุกามตายะขิตโต อันอันบุรุษคนหนึ่งซัดไปแล้วเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ใคร่เพื่ออันประหารซึ่งบุคคลผู้ยืนแล้วในที่ทวนแก่ลม ปัจเจติย่อมกลับมาปุริสังสู่บุรุษตังเอวะนั้นนั่นเทียวคือว่า ปาตติย่อมตกไปอุปริในเบื้องบนตัสสะเอวะปุริสสะของบุรุษนั้นนั่นเทียวยะถาฉันใด โยบุคโลอันว่าบุคคลใด ท้าทันโตให้อยู่ปานิปหาราทีนิปหารานิ ซึ่งการประหารทั้งหลายมีการประหารด้วยฝ่ามือเป็นต้น ปทุสติชื่อว่าย่อมประทุษร้าย ปุริสสะต่อบุรุษอาปาทุทสะผู้ไม่ประทุษร้ายแล้ว ตังปาปังนี่นะครับตังปาปังอ่านว่าบาปนั้น ปัจเจตินี่นะตังปาปังอันว่าบาปนั้นแปลใหม่นะครับ ตังปาปังอันว่าบาปนั้น วิปัจจมานังอันเพลิดผลอยู่ ทิฏฐาทิฏเถเอวธรรมเม ในธรรมอันสัตว์เห็นแล้วเที่ยวหรือ สัมปราเย นิรยาทีสุอปาเยสุวาหรือว่าในอบายทั้งหลายมีนรกเป็นต้น ในภพเป็นที่ไปในเบื้องหน้าพร้อม ปัจเจติชื่อว่าย่อมกลับมา ต่างเอวะปุคลังสู่บุคคลนั้นนั่นเทียวพาลังผู้เป็นพาล วิปากะทุกขวเสนะด้วยสามารถแห่งทุกข์อันเป็นวิบาก นะครับด้วยสามารถแห่งทุกข์อันเป็นวิบาก เอวังเอวะฉันนั้นนั่นเทียวอิติดังนี้ปาทัสสะแห่งบทว่าปฏิวาตังดังนี้เป็นต้น